กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือทุกท่านกลุ่ม LINE เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุกก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้ GM สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจัดตัวละครใหม่มาให้เรานะครับผมพร้อมกับการผสมผสานความสามารถเก่าๆให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับผมจนกลายเป็นน้องสกอร์เปียนคนนี้นี่เองเราไปดูกันในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่านะครับผมว่าน้องสกอร์เปียนจะมีความสามารถอะไรที่ทำให้ลุงตื่นเต้นได้ขนาดนี้นะครับผมสำหรับความสามารถแรกของน้องสกอร์เปียนเนาะก็คือเมื่อเราตกไปยังสิ่งก่อสร้างใดก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของเราหรือว่าของศัตรูเนาะมีโอกาส 75% นะครับผมที่จะอัญเชิญแมงกะพรุนไปในพื้นที่ที่ต้องการนะครับผมแล้วก็ใครก็ตามเดินชนแมงกะพรุนนะครับผมแมงกะพรุนก็จะระเบิดใครอยู่ในระยะระเบิดก็จะถูกขโมยเงินนะครับผมเป็นจำนวนเมืองที่แพงที่สุดในไหน ในนี้แหละอ่านเอานะครับผมซึ่งขโมยเงินแล้วหนึ่งใช่ไหมยังไม่จบนะครับผมตัวน้องก็ยังมีการขโมยอีกเป็นการขโมยของเอฟเฟกต์พื้นที่ปรโลกนะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างเมืองของเราหรือว่ามาตกที่เมืองของเรานะครับผม 75% สร้างพื้นที่ปรโลกเฮ้ย ขโมย1และขโมย2ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในแถวนั้น ก็จะโดนขโมยเงินปรโลกไปด้วยเห็นไหมเฮ้ย ดีนะเนี่ยดีสุดๆนะครับผมแล้วก็มาอีกหนึ่งอย่างเนาะ 50% นะครับผมป้องกันการโจรกรรมมาเบิลก็จะสามารถป้องกันตัวของน้องเองได้ด้วยใช่ แต่ยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับผมการ combo คอมจอยยังมีอีกเนาะสำหรับความสามารถที่2นะครับผมเมื่อเราก่อสร้างอาคาร3หลังมีโอกาส 50% ย้ายกลับลงมาในตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับผมบวก 20% เมื่อไม่แสดงผลซึ่งบวก 20% โคตรเยอะอีกทั้งนะครับผมอย่าลืมความสามารถแรกของเราถ้าเราตกสิ่งก่อสร้างใดก็ตามหรือเมื่อเราก่อสร้างหรือเมื่อเรามาตกพื้นที่ของเรา สร้างหมดเลยนะครับผมทั้งแมงกะพรุนทั้งพื้นที่ปรโลก อีกทั้งถ้าเกิดว่าสร้างพื้นที่ปรโลกก่อนเนาะตอนสร้างสามหลังแล้วกระโดดกลับลงมาที่เดิมอะตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ปรโลกอยู่แล้วอะเราก็จะขโมยเงินศัตรูตอนที่เราก่อสร้างสามหลังได้เลยภายในครั้งแรกดีไหม โคตรดีนะครับผมแต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับผมเมื่อเราตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราโดยตรงมีโอกาส 65% ตั้งด่านตรวจที่พื้นที่ที่เลือก อันนี้ยังไม่เห็นความสำคัญสักเท่าไหร่แต่อย่างสุดท้ายนะครับผมเราเป็นตัวละครล้มละลายเนาะเราก็ต้องมีเมืองที่แพงนะครับผมเมื่อเราตกไปยังเมืองของเรามีโอกาส 70% เราข้ามมาทางเมืองคูณพร้อมกับสุ่มข้ามมาทางคูณ248เฮ้ย มันจะ combo กันทุก skill เลยหรือไงเนี่ยเป็นตัวละคร starter ที่ลุง recommend นะครับผมใครเป็นผู้เล่นที่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเพชรก็ไม่มีน้องสกอร์เปียนเนาะมีเพชรหน่อยหนึ่งแต่ไม่มีตัวละครเล่น น้องคนนี้เลยครับผม recommend by AlexSangฺ สุดๆ เอาไปเลย ถามว่าลุงหาไหม ลุงมีตัวละครเล่นแล้วอะ <laughs> ลุงมีถึงตัวละคร อันดับ3ของเซิร์ฟเลยนะ ลุงจะหาตัวนี้อีกเหรอ เฮ้ยลุงหัดเปิดใจหน่อยสิ โอเคนะครับผมเราไปดูวิธีการหาอ๋อก่อนไปดูวิธีการหาดูความสามารถของ costume กันก่อนนะครับผม ความสามารถของ costume ของน้องอยู่ในอัญมณีตรงนี้นะครับผมแล้วก็สมุดภาพชุดแต่งกาย อัญมณีของน้องโอ้โห กลายเป็นเปลวเพลิงโลกันเลยนะครับผมความสามารถอัญมณี costume สกอร์เปียนเปลวไฟนะครับผมเริ่มต้นของฉัน 60% สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายโอ้ยน้องก็จะ โจมตีตั้งแต่ยังไม่ได้ทอยเต่าเลยเหรอ โหดนะเนี่ย ราคาก็โหดเหมือนกันนะครับผม700ซึ่งมันแพงเกินไปเนาะ รอให้มัน มุดมาในราคาลูกอมดาวอีกปีหน้าดีกว่า <laughs> ค่อยซื้อ จะมาแล้ว ก็ดีกว่าไม่มีความหวังอะนะโอเคนะครับผม อ๋ออีกสิ่งหนึ่งเนาะมันก็ยังมีกับ จี้ที่เป็นลิงก์ของน้องความสามารถจี้ลิงก์ของน้องนะครับผมก็คือ ดูในสมุดภาพก็ได้ คาถาดวงดาวของสกอร์เปียน ทั่วไกลการทะลุต่างของฉันนะครับผมมีโอกาส 50% เนาะที่จะชาร์จ super kill สามารถใช้ได้สูงสุด2ขั้นนะครับผมบวก 10% เมื่อไม่แสดงผล เมื่อทะลุเต่า 75% เลือกทอยเดินหน้าถอยหลังเฮ้ยดีนะเนี่ย นะ เดินหน้าถอยหลังเฉยๆไม่มีวงไม่มี warp ไม่มี ก็เสี่ยงโดนดักจับอยู่ โอกาส 60% นะครับผมป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันป้องกัน debuff จี้นี้ก็ หาจี้อื่นมาใส่ได้ไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่เขาแจกฟรีมาก็โอเคแต่เขาจะแจกไหมนี่ตัวละคร11ปีเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีเลยนะ เขาจะไม่แจกหรอ ไม่แจกซะ วิธีการหานะครับผมน้องสกอร์เปียนของเราเนาะเราสามารถหาได้แบบง่ายๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าต้นไม้ดวงดาวของสกอร์เปียนนะครับผมทั้งหมด1ต้นแล้วก็วัตถุดิบแลกเปลี่ยนที่เป็นการ์ดของน้องเองนะครับผมอีก5ใบเนาะไม่ต้องหาการ์ด11 ปีมาแล้วนะครับผมกราบขอบคุณจีเป็นอย่างสูงที่เอามันออกไปซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมเสีย ลูกอมดาวโดยใช่เหตุสำหรับคนที่ มีใบไม่ครบ ถ้าเกิดว่า login ทุกวันมีใบก็ครบแน่นอนนะครับผม ต้นไม้ของน้องสกอร์เปียนสะสมเงานะครับผม A บวกเนาะทั้งหมด5ใบ ส่วนวัตถุดิบนะครับผมสะสมเงา2ใบนะครับผม แล้วก็ดวงดาววิเศษ ดวงดาวสีแดง และดวงดาวสีน้ำเงินอย่างละ2อันเท่าๆกันนะครับ กลับมาเป็นปกติแล้วเนาะ ส่วนสกอร์เปียนตำนานนะครับผมที่ลุงไม่ได้เข้าไปดูเนาะเพราะว่า ไม่คิดจะเติมอยู่แล้ว โอกาส 90% เลยเหรอ ไม่ 90% แลกมากับ300แพงเกินนะครับผมในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ควร save กระเป๋าก่อนถ้าเกิดว่าใครมีกินมีใช้ก็เติมได้นะครับผมไม่ว่ากันเนาะไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดนะครับผมช่วยกันสนับสนุนเกมดีๆให้เราเล่นกันไปนานๆแบบนี้นะครับ โอเคการมาถึงของสีแมเรียนะครับผมสีฟ้าสีม่วงต่างๆไม่ต้องไปสนนะครับผมไม่ต้องไปสนสีใบหาอีกแค่ใบเดียวอ่ะเราก็จะได้ตัวโหดแล้วอ่ะไม่ต้องไปสนแมเรีย หาอีกใบหนึ่งให้ได้ไม่ต้องสะสม4ใบ หาอีกใบหนึ่งให้ได้นะครับผมหาอีกใบหนึ่งให้ได้เชื่อลุง มันดีตัวเนี้ย ไม่ต้องมีจี้อะไรเลยอ่ะน้องก็เล่นได้แล้วแต่อาจจะไม่โหดมาก แต่เล่นได้เพลินแน่นอนนะครับผมรับประกันอ๋อมีหมวกหน่อยก็ดี <laughs> จะได้คุมเต่าเนาะมาไปเกมทอยเต่าเนาะคุมทอยเต่าไม่แม่นมันก็หัวร้อนได้อยู่นะครับ ตัวอักษรครบรอบ11ปีนะครับผม1 1 2 3 4 Happy Birthday กำลังรอเธออยู่ Happy Birthday to you ขอให้ได้พันเพชรกันทุกคนนะครับผมไปเที่ยวครอบครัว หัวหน้าครอบครัว ไม่มีครอบครัวข้าม อีเวนต์แลกเปลี่ยนไม่มีเที่ยวรอบโลกเฮ้ยเที่ยวรอบโลกมาแล้วหรอก็อย่าลืมไปเที่ยวรอบโลกกันด้วยกันละกันนะครับผม ส่วนลุงไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคจบไปนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็อย่าลืมนะครับผม เอ๊ะหรือว่าลุงจะลืมอันนี้ลุงลืมไหมเนี่ย ไม่ลืมเนาะ ไม่มีอะไรเลย อันรอบที่แล้วมันหายไปแล้วหรอ เอ้ยก็ว่าจะกดอยู่ กดไม่ทันหรอรอบที่แล้ว มันเปลี่ยนแล้วหรอ ไว้ตายแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมไปครับจุ๊บจุ๊บ